วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเป็นบทบาทผู้คุมและ Frontman กัน เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นผู้เล่นนะ เราเป็นคนดีแล้วทีนี้เราเป็นคนชั่วมั่ง ซึ่งถามว่าทำไมผมนั้นหายไปนาน ไม่ก็แบบลงคลิปแบบถี่ๆไม่ได้ก็คือ ผมอะติดเรียนใช่ โรงเรียนเปิดแล้วมันก็ต้องเรียนอะเนาะ ไหนที่ให้เลือกบทบาทล่ะ ท่านผู้ชมมันไม่มา ไหน ฮัลโหล What? มันเลือกบทบาทไม่ได้ ฮัลโหล ค้างแล้ว เอ้า ฮัลโหล จะเลือกบทบาท เฮ้ย โห อะไรเนี่ย เออ เราก็เล่นตามเกมไปก่อนแล้วกัน อ๋อ นี่ไงมี อ๋อ นี่ไงมาแล้ว โอเค โอ้โห มันมาช้า เออ เดี๋ยวเลือกเป็นผู้คุมก่อน โห ไม่ทันแล้วว่ามาช้า โห เสียดาย แต่เมื่อกี้เหมือนมีเป่ายิงฉุบด้วยนะ ผมเห็นอยู่ โอเค อุ้ย รู้สึกบันไดมันเปลี่ยนไปด้วยนะ แต่เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นเกมเป่ายิงฉุบออกหนึ่งข้างจริงๆ ว้าว เกม AEIOU มีความแบบสวยงามมากขึ้น หยุด มันเริ่มชำนาญแล้ว เห็นไหม ดูจากเงินผมก็รู้ว่าผมเล่นเกมรอดตายมากี่ครั้ง หยุด ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก แต่ถ้าตายผมก็จะได้ไปเป็นผู้คุมอ่ะ แต่ก็เล่นตามเกมก่อน เข้าไปแล้ว เย้ โอเค เกมนี้ง่ายๆ ก็แค่รอเวลาแค่นั้น โอเค ยังไงตอนนี้เราก็ต้องโหวตเล่นต่ออยู่ดี แล้วก็ไปเกมถัดไป ซึ่งเกมต่อไปก็คือ ปัญจกรีฑาหกขาห้าคน โอเค บันไดมีความสวยขึ้น แล้วก็ไปเกมปัญจกรีฑาหกขาห้าคน ซึ่งมันอัปเดตมาแล้วโคตรสวยอะดูดิ โอเค นี่ไง กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ ซึ่งตอนนั้นอะมันสี่คนอยู่ แต่ทีนี้มันมาเป็นห้าคนแล้ว ถือว่าอัปเดตมาได้ดีมาก สวยงามมาก โอเค ผมขอเล่นเชกี นี่ไง มันมีของวางข้างหน้าเลย มีตักจี หินลอยฟ้า หมากเก็บ ลูกข่าง และเชกี ซึ่งเชกีน่ะ ผมเห็นบ่อย คนน่ะพลาดบ่อยมาก จึงทำให้ถูกกำจัดนั่นเอง ผมขออาสาสมัครเล่นเชกี ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยน ถ้าผมเล่นไม่เป็นก็ตาย ตายกันหมดเนี่ย ซึ่งตอนนี้หมาก เอ้ย ตักจีดิ ไม่ใช่หมากเก็บ ผ่านแล้ว และมาเกมที่สองก็คือเกมหินลอยฟ้า แล้วดูซิว่าเขาจะเล่นเป็นไหม เพื่อนโยนแรงๆหน่อย เพื่อนเริ่มเบื่อแล้ว ใจเย็นๆ กะน้ำหนักดีๆ เออ อย่างนั้นแหละ มาดูดิ VIP จะเล่นหมากเก็บเป็นไหม อ่ะ ในผมไม่เห็น อ่ะ ซูมกล้องให้แล้วกัน เออ ได้ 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 ก็คือกฎการเล่นอ่ะ ถ้าอันไหนเป็นกรอบสีขาวอ่ะ เราต้องรีบกด อันน่ะ กดช้ามันก็จะไม่ได้ เห็นไหม เออ นี่แหละ แบบนี้แหละ VIP เล่นเป็น ไม่ก็ทรยศให้ผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ยตาย รีบๆกดดิ เออ เกมต่อไปเกมหมุนลูกข่าง ดูดิเพื่อนจะเล่นเป็นเปล่า คือปันจักรีทา มันไม่ได้ยากเกินนะ แต่สิ่งที่กลัวเลยคือ เพื่อนเล่นไม่เป็น แล้วเล่นไม่เป็น เวลาก็จะหมด เวลาก็จะหมด เราก็จะตาย มันเป็นแบบเนี้ย นี่แหละคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุด แล้วผมก็กลัวว่าเพื่อนจะเล่นลูกข่างไม่เป็น เราต้องมาลุ้นว่าเขาจะเล่นเป็นไหม เอ้า โอเค ผ่านเรียบร้อย มาถึงเกมสุดท้ายและเกมเดาะเชกี มาดูกัน ผมมีประสบการณ์เล่นบอลมาอยู่แล้ว ผมก็เดาะได้สบายสบาย เฮ้ย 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 เอา เมื่อกี้พลาด โทษที แอบเสียสมาธิหน่อย โอเค ผ่านเรียบร้อย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ผ่านเรียบร้อย ผมบอกแล้วเชกีมันเล่นง่าย แล้วดูเพื่อนมันก็จะพลาดแบบนั้น ถึงตายบ่อย เออ ว่าแต่ทำไมกลุ่มนี้เหลือกันสี่คนอะ ไอคนที่เล่นหินลอยฟ้าออก น่าจะออกแมปไปแน่เลย นี่ไง Frontman อ้าว ผ่านเรียบร้อย เอ้า แล้วเวลามัน โอ้ย เอา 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 ชนะแล้วพี่ เอา เอา ยิงทำไมอ่ะ โหย เสียใจด้วยนะเพื่อน เวลาเหลือน้อยแล้วอ่ะ เกมต่อไปเป็นเกมจับกลุ่มใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เกมที่ 3 นี่ไงจริงด้วย เกมจับกลุ่ม ดึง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 ดึง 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 โอเค นี่ไง เราอยู่ใกล้ๆ <coughs> VIP ไว้ โอเค มาเริ่ม ผมไม่ได้เปิดเพลงนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียง โอเค หนึ่งคนแยกจ้า ง่ายๆ เอา จะเข้ามาทำไม เอา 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 ไป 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 พี่ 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 พี่มาเกี่ยวอะไรอ่ะ พี่ไม่ต้องมา พี่ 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 โอเค ล็อกเรียบร้อย หนึ่งคนสบายสบาย ถ้ามีคนตายก็โง่อะ ขอพูดเลย ขออนุญาตพูด เออ ใช่ น่าจะรอดหมด ดูจากทรงแล้ว ไปรอบที่สองกันเลย Frontman สนใจมาเล่นเปล่า โหล เออ เขาไม่ตอบอะไร เราก็ไม่อยู่ใกล้ VIP นี่แหละ ดู เออ สองคน อ้าว Frontman พูดเป็นเรื่องจริงด้วย เฮ้ย มานี่ มานี่ สวย ล็อก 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 เฮ้ย ออกไป ออกไปคนนึง โหล ออกไป สวย ปิด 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 ล็อก สวย เออ พูดสวย สวย สวยมากี่ครั้งเนี่ย โอเค แต่เรารอดนะครับ จังหวะนี้ โห คนที่ไม่รอดนั่นไงตรงนู้น รอดไหมนะ ฮะ ผมว่าไม่น่ารอดนะ ตาย เรียบร้อย มีคนเดียวใช่ไหมตาย เออ น่าจะมีแค่คนเดียวมั้ง ตั้งใจว่าจะมาเป็นผู้คุมนะ แต่เห็นว่ามันช้า เออ แล้วก็ไม่เลือกไม่ทัน เลยมาเป็นผู้เล่นต่อนี่แหละ แล้วสามคนยังไง ผู้เล่นเยอะเกินอีก ออกไป เวลายังมีอยู่ ออกไป คนนึงอะ ออกไป เฮ้ย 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 จะมาตายเกมนี้ไม่ได้นะ เออ สวย ล็อก ล็อกดิ เอา เอา โทษ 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 เออ โอเค ล็อก รอดไป เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้นี้ ตายกี่คนอะ ฮะ หนึ่งคนเองเหรอ ทำไมเห็นเยอะจัง เออ ช่างมันเลย ฮะ ตายแค่สามคนเองเหรอ เออ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าตายหลายคนอะ เกมต่อไปเกมอะไรอะ ผมไม่รู้ แต่ผมเลือกวงกลมดีกว่า เผื่อมีคนซี้ซั้วไปเลือกกากบาทนะ เดี๋ยวเกมจบไวไม่สนุก เกมต่อไป เออ โอกาสเป็น ตอนนั้นมันค้างอะ มันช้า เออ ที่รู้มันเหมือนมีเกมเป่ายิงฉุบออกหนึ่งข้างด้วยใช่ไหมที่เห็นอยู่ แต่ผมเล่นไม่เป็นนะ ผมยอมรับเลย ก็ใจหนึ่งก็กลัวตายเหมือนกัน นี่ไง เกมอะไรอะ ฮะ ทำไมเป็นห้องแบบเนี้ย หึ อ๋อ นี่ไงผมว่าแล้ว เป่ายิงฉุบออกหนึ่งข้าง นี่ไง ค้อนกรรไกรกระดาษ แต่ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ ก็อาจจะตายนัดนี้ เอาไงดี อ่ะ เลือก เล่นยังไงนะ ฮะ คือยังไงอะ ไม่เข้าใจ เอ้า คืออะไรอะ ผมเล่นไม่เป็นอะ เออ คืออะไรอะ เราตาย เราจะตายไหมอะ อ้าว ว่าแล้ว โห เออว่าแต่เงินผมมีเยอะมาก เพราะว่าผมเล่นไปเยอะ ซึ่งผมก็จะมาอัปเกรดความ เอ้ย อันนี้มัน Robux กดผิด ผมจะเล่น เอ้ย ผมจะอัพความเร็วแล้วก็ เออใช่ อัพแต่ความเร็ว อัพความเร็วเป็น 4 เราจะได้วิ่งเร็วๆนะ โอเค นี่ไงมาแล้ว อ๋อ นี่ไง Frontman ผมจะเลือกเป็นผู้เล่น เอ้ย ผู้คุมดิ นี่ไง เราเป็น Frontman แล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เองเนี่ย เราเป็น Frontman แล้วเห็นไหม เราเป็นผู้คุม หัวหน้าผู้คุมเกม นี่ไงเราก็จะเห็นผู้เล่นทุกคนนะ แล้วเราก็จะมีปืนลูกโม่ ยิงแบบนี้นั่นเอง เอ้า โอเค เรามาแล้ว ผู้เล่นท่านใดที่ฝ่าฝืนกฎจะถูกกำจัด ปัง ยัง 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 ถ่ายรูปจ้า ใครไม่ถ่ายรูปฉันจะยิง ปังปังปัง โอเค ไปเกม A E I O U กันเถอะ อ๋อ นี่ไง เราสามารถสั่ง A E I O U ได้ว่าให้เริ่มเปิดเปลี่ยนไฟตอนไหน โอเค เราดูกัน หยุด นี่พี่ละ <laughs> ตายไหม โอ้ มันเอาไว้เหลี่ยม มันเอาไว้เกรียน สมาธิดีมาก ยิง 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 มาเดี๋ยวรอก่อน หยุด อ้าว ขยับ ยิง เอ้า ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ อ๋อ นี่ไง ผู้คุมแล้วแกไม่ยิงเหรอฮะ แม่นฉันจะฆ่าแก เออ หยุด ขยับกันเยอะเลย ยิงดิ เออ ตายหลายคนเลย เก็บศพด้วยเด้อ อ๋อเนี่ย เก็บศพแบบนี้เอง ไอ้เหลือหนึ่งคน จะวิ่งเข้าเหรอจ๊ะ ยังไง เอาไอ้นี่กระโดดเฮ้ย ไม่ยิงมันล่ะ ไอ้นั่นนั่นนั่นน่ะ ตายไปซะ อีกหนึ่งคน ปัง เรียบร้อย อ่ะ ทำความสะอาดด้วย โอเค ตำแหน่ง Frontman นี่มันดีจริงๆ ถ้าใครพลาดฉันจะฆ่าแก รวมถึงผู้คุม ถ้าแกฝ่าฝืนกฎเมื่อไหร่แล้วก็แกตายแน่ ฮ่าฮ่า นี่ไงผู้เล่นแต่ละคน สาม สี่ ห้า โอเค จับกลุ่มกันเยอะๆหน่อย จับกลุ่มให้ได้หมดดิโห เออ นี่แหละ สองกลุ่มนี้แหละ มา อยากลองปืนหน่อยว่ามันดีแค่ไหน มา โอเค เริ่มเลย เกมรายการฮะ ถ้า มา โอเค สัญญาณเริ่มแล้ว ถ้าแกพลาดเชกีเมื่อไหร่ แล้วก็ หรือเวลาหมดฉันจะฆ่านาย โอเค ตักจี ปั้ง โอเค ผ่าน ต่อเกมต่อไปหินลอยฟ้า ยังไง โอ้ ปาเบาจริงๆ ปาเบา โอ้ กำจัดเลย เอ้ย มันยังไม่ถึง ยังไม่ถึง อย่าเพิ่งรีบดิโห รอให้เวลาหมดก่อน เออ ไปดูกลุ่มอื่นมั่ง กลุ่มนี้ว่าไง หูย <laughs> กลุ่มนี้ไปเล่นหมากเก็บแล้วนี่ว่า กลุ่มนี้ถือว่าเร็วดี เออ ช่างกระจก ถ้าแกพลาดเมื่อไหร่แล้วก็ ถ้าแกพลาดเมื่อไหร่ เออ ใช่ ฉันจะฆ่านาย ทีมนี้ไปลูกข่างแล้ว เออ เออ นั่นแหละ ทำดีมาก ไม่ต้องช้า ถ้างั้น ถ้าช้า ฉันจะฆ่าแก ดูดิว่าคนเล่นเชกีจะเป็น เล่นเป็นไหม ถ้าเล่นไม่เป็นก็เตรียมตัวตาย มาดูกัน หนึ่ง เอ๊ะ ยัง หนึ่ง สอง เฮ้ย เฮ้ย สาม สี่ รอดไปทีมนี้ <laughs> มีช่างกระจกไง โอเค ทีมนี้รอดไปดีมาก ดีมาก เพื่อนเร่งแล้วคุณครับ ช่วยเร็วๆหน่อย อ้าว โอเค เรียบร้อย ชนะ ชนะไหม โอเค ทีมนี้ชนะแบบเฉียดตายมาก เหลือ 41 วินาที ยังไม่ผ่านเลย ไม่น่ารอดอ่ะ เพราะเชกีมันก็ใช้เวลาด้วย เอ้า ผ่านไหมอ่ะ โอเค ผ่าน แต่ดูจากทรงไม่น่ารอด เตรียมเล็งปืนเลย ปังปังปัง ถึงเกมเดาะเชกี เอ้า เรียบร้อย ยิง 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 เออ ดีมาก ทำความสะอาด อ่ะ ทำความสะอาดให้หน่อยดิ ถ้าแกไม่ทำความสะอาดหรือฝ่าฝืนกฎ ฉันจะฆ่าแก พูดมากี่รอบแล้วนะ แต่มันก็เรื่องจริงอะนะ คนส่วนใหญ่โหวตเล่นต่อใช่ไหม โอเค ต่อไปเกมจับกลุ่ม ใครที่แบบสมมติมันบอกสามคนแล้วถ้าแบบใครอยู่น้อยเกินมากเกินไป ฉันเห็นทั่วทุกที่ ฉันบอกไว้ก่อน โอเค มา Frontman ไม่เล่นด้วย อ๋อ นี่ไง เราสามารถเลือกได้ว่ากี่คน เออ เอาเป็นหนึ่งก่อนเลยแล้วกัน เอาเป็นหนึ่งคนก่อน Frontman มันเล่นแบบนี้นี่เอง เข้าไปหนึ่งคนง่ายๆ ถ้าไม่เข้าหรือยืนเออหรือแล้วก็ ฉันยิงแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น่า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 ยังไม่เข้าหรอฮะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ยังไม่เข้าเลยเข้าไป เออ เอานี่ไง มีผู้เล่นคนนี้ยังออกมาอยู่ ล็อกดิ ตายนะ เออ ล็อกไปซะ นั่นแหละ เอ้า มีคนออกมาเหรอ เอ้าไอ้นี่อยู่สองคนทำอะไรกันวะน่ะ ยิงไปเลย เออ ไม่น่าเชื่อว่าแค่หนึ่งคนอุตส่าห์อ่อนให้จะตายสามคนนะ โอ้โห โอเค ทีนี้เอาเป็นกี่คนดี ผู้เล่นเหลือน้อยแค่นี้ เอาเป็นสามคนเลยแล้วกัน แล้วรอบสุดท้ายค่อยสองคน เอาเกิน อ๋อเนี่ยสามคนครบ อันนี้สามคนนี่สองคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เนี่ยเข้าไป อ้าว เหลือสองคนฮะ <laughs> ผู้ชายผู้หญิง ไม่ใช่เขาเป็นแฟนกันนะยิงแน่ฉันยิงแน่ แต่ดูจากทรงไม่น่ารอด อ่ะล็อกดิ ล็อกดิ Frontman อยู่ในนี้นะ ล็อกดิ Frontman อยู่นะ Frontman อยู่นะ อ้าวตายมึง อุ้ย เออตายไปซะ เออ นั่นแหละ เก็บศพไว้หน่อย โอเคสองคนจ้า มีผู้เล่นหรือกี่คนนี่ เฮ้ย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 ไม่มีใครมาหายนี่เหรอเอาสองคนเข้าไปดิ ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก อันในนี้มีสองคน เฮ้ยเหลือ อ๋อเหลือสองโอเคเข้าไป ถ้าเหลืออีกหนึ่งนี่ ตายบอกเลย โอเค ถือว่ารอดหมดนะเจ็ดคนอุ้ยนึกว่าหกคน โอเค เงินเพิ่มขึ้น80 บาท อ่ะเรามาดูทีมนี้กัน โอ้โหยเรามาดูทีมนี้ดิ อือหือใครจะพลาดนะอันนี้น่าจะเดือดกันน่าดูดูดิ สีฟ้าโอกาสตายสูง แล้วมาตรงนี้ละโอ้โหยเหลือโอ้โหฟ้าสามแดงสามเท่ากันแล้วอ้าวสีแดงเอ้ยสีฟ้าเหลือหนึ่งเรียบร้อย สีฟ้าตายครับ ผมบอกเลย เอ้า1-1แล้วฮะเล่นอะไรกันวะน่ะ เอ้าเอาดิลูกแก้วสีฟ้าออกตายดิ ตายดิ เออ ได้ศพแรกแล้ว แบบโง่มากเขาพูดเลย โอ้ยลูกแก้วออกมาเยอะจังเลย อันนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ สีแดงตายแน่ แดงสอง ฟ้าสาม มาดูทีมอื่นกันมั่ง อันนี้โอ้โห เวลาดูตรงไหนวะ เวลาตรงไหนอะ เอ้าเรียบร้อยตาย ตายตายตาย เออ เอาตายจ้า เรียบร้อย ที่จริง Frontman เขาต้องกำจัดผู้คุมที่ฝ่าฝืนกฎนะ แต่นี้อยากกำจัดผู้เล่นด้วยที่ตายไปอะหรือ เอ้ยกำจัดผู้เล่นที่แพ้ เออ โอเค ยังไง เอาเรียบร้อยถูกกำจัดจ้า โอเค อันนี้ คนนี้ตายไป ช่างกระจกรอดด้วย ถือว่าเกมสะพานกระจกน่าจะได้เปรียบ อันแน่เจอแล้วสะพานกระจก โอ้นี่ไงอัปเดตมาด้วย รู้สึกมันสวยขึ้นไม่ก็มันเหมือนเดิมอะสะพานกระจกคืออะไร ให้ คืออะไรอ่ะ ให้เราอ๋อเลือกว่ากระจกอันไหน กระจกอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่อ่ะตรงนี้ก็สลับกันเลย ให้เขาเดายากหน่อย ผมเลือกขวาซ้ายซ้ายอะไรไม่รู้อะผมกดไปมั่วๆเพราะผมไม่รู้ อ๋อ นี่ไง เอ้าลืมไปเลยว่ามีช่างกระจก เออ ถือว่าถ่วงเวลากันซิกแซกตอนท้ายน่ะ ตรงนี้ดูได้จะมีใครโง่โง่ตกลงมาไหม เออ นั่นแหละ ดีมากดีมาก เอาไอ้ตรงนี้ยืนนิ่งทำไมเฮ้ย อยากตายหรือไง เออ โอเค กระจกทุกบานตกลงมา โอเค สรุป5คนนี้ไปถึงเกมปลาหมึก เกมนี้ไม่มีใครตายเพราะมีช่างกระจกแต่เกมสุดท้าย ดูซิว่าใครจะเป็นแชมป์ในทีม ในกลุ่มพวกนี้เออ เกมปลาหมึกเกมสุดท้าย เอ้าไม่อ๋อไม่ใช่เกมปลาหมึกอันนี้มันเป็นจลาจลเออใช่ใช่ใช่มาดูดิตาดูจะมีคนต่อยกันไหมแต่มีแน่นอนเห็นไหมดูดูดูต่อยกันแล้วน่ะซึ่งจลาจลน่ะใน Squid Game จริงๆก็มีนะเป็นเกมพิเศษ แต่ดูแล้วเหมือนไม่มีใครตายเลยอะไอ้นี่แม่งก็ทวงเกมปลาหมึกแล้วอะเออมันมีจลาจลจลาจลมันยังไม่เริ่มเลยรอหน่อยดิโอเคพอได้แล้วอยากดูเกมปลาหมึกแล้วถ้าใครออกมาหรือใครตายก็ช่างหัวมันจลาจลไม่มีผู้เล่นที่ถูกกำจัดนะพวกเขาน่าจะรอจนถึงเกมปลาหมึกนั่นเองโหรู้อย่างนี้รู้อยู่แล้วว่าไงก็ต้องเล่นต่อดีผมอยากไปถึงเกมปลาหมึกแล้วอะ เกมปลาหมึก เอาละนี่ไง เรามาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ อันนี้ผมเดานะ ผมว่าไอ้ช่างกระจกน่าจะเป็นแชมป์นี้ผมเดาเอาเลย ไม่รู้ว่าชะตามันไปอยู่ที่ไอ้กระจกน่ะ ความคิดมันเชิงช่างกระจกเป็นไรไม่รู้อะ เอาไอ้นี่ขออย่าฆ่าได้โปรดแต่มันเป็นเกมสุดท้ายอะมันก็ต้องฆ่ากันอะช่วยไม่ได้ เอาไอ้นี่ตายตายตายเฮ้ยเดินหนีเฮ้ยเอาตายสองเรียบร้อย เอาอุ้ยเขาสร้างบรรยากาศฝนตกด้วยอะดูดิ ตายไปซะ เอาโหไอ้นู่นหนีไปไกลเลยเออก็ไม่ขนามือหรอก เฮ้ย ออกเปล่า เฮ้ย เอาออกเรียบร้อยตาย ช่างกระจก ดูดิว่าคำพูด เอ้ยปะทะกันทั้งสองเลยดูดิผู้ชายหรือผู้หญิงจะชนะ ดูดิคำคาดการณ์ของผมเป็นจริงเปล่า ผมว่าไอ้ช่างกระจกเนี่ยน่าจะชนะนะ ดูดิผู้ชายหรือผู้หญิงจะชนะ แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนเขาจะไม่อยากฆ่ากันนะดูดิ เอา <laughs> เอาช่างกระจกตายไหม ผู้หญิงเขาหักหลังอ่ะ เอาวิ่งไปนู่นละ เรียบร้อย โอ้โหช่างกระจกตายคำพูดของผมไม่เป็นจริงอะ แต่เราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้นั่นเอง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ชนะไปได้ โอเค ถือว่าโชคดีด้วยแล้วกันชนะใน Squid Game อะนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ซึ่งผมว่าบทบาท Frontman อะมันก็ชิลนะ เอาจริงๆอะคือมันก็แอบแปลกใหม่นะ เพราะว่าเกม A E I O U มันก็สามารถหยุดตอนไหนก็ได้ แล้วก็เกมสะพานกระจกเราก็เลือกได้ว่าให้บานไหน บานไหนเป็นกระจกแบบกระจกนิรภัย กระจกไหนกระจกธรรมดาที่ถ้ากระโดดไปก็แตกอะนะเออ แล้วก็มีอัปเดตใหม่ๆนะ ก็คือ อย่างเกมเป่ายิงฉุบอย่างเงี้ย เออ มันก็แปลกใหม่ดิ นั่นแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม